ในอาเซียนนั้นมีทั้งจุดแข็งแล้วก็ความท้าทายจุดแข็งก็คือประเทศที่มีความก้าวหน้านะเช่นประเทศไทยนะสิงคโปร์นะเรามีความก้าวหน้าทางด้านไอทีเราจะเอาจุดแข็งเหล่านี้เนี่ยมาช่วยเพิ่มพูนศักยภาพของคนพิการให้สามารถจะเข้าถึงสิทธิ์ให้เข้าถึงข้อมูลข่าวสาร เพื่อจะทําให้เขาสามารถเรียนหนังสือทํางานได้อย่างมีคุณภาพได้อย่างไรและที่สําคัญอีกประการหนึ่งนะครับทําอย่างไรเราจะทําให้ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนเนี่ยนะสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลข่าวสารแล้วก็ได้ใช้เทคโนโลยีนะที่จะช่วยให้คนพิการในประเทศเพื่อนบ้านเช่นในประเทศลาวนะ,ะกัมพูชาเวียดนามนะสามารถที่จะเข้าถึงการศึกษาได้ นะสามารถที่จะมีอาชีพได้ตอนนี้ในประเทศเพื่อนบ้านเหล่านี้ก็มีโครงการนะครับยกตัวอย่างเช่นที่กัมพูชานะหรือที่เวียดนามนะก็มีโครงการในการฝึกอบรมทางด้านไอทีให้กับคนพิการมีการตั้งกลุ่มธุรกิจเพื่อสังคมทางด้านคอเซนเตอร์ในประเทศเพื่อนบ้านของเราในประเทศไทยก็มีนะหรือที่ประเทศเมียนมาก,ก็มีในเรื่องของการอบรมทางด้านไอทีให้กับคนพิการ ก็จะก้าวไปสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจนะเพราะฉะนั้นในประเทศอาเซียนของเราเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันการเป็นประชาคมอาเซียนเราก็จะทําให้ขอบเขตของการทํางานแล้วก็ความร่วมมือนั้นกว้างขวางยิ่งขึ้นครับตัวผมเองนะครับพอสามารถที่จะสื่อสารภาษาอังกฤษได้การประสานงานต่างๆก็จะทําให้ง่ายขึ้น การเรียนรู้การที่จะพัฒนาตัวเองก็เป็นสิ่งสําคัญเพราะว่าข้อมูลส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษก็อยากจะฝากน้องๆน,นะครับถ้ามีโอกาสที่จะเ,เรียนภาษาอังกฤษนะครับก็ขอให้ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ให้คิดไว้เสมอว่าถ้าเราตั้งใจความสําเร็จจะตามมาแน่นอนขั้นแ,แรกเลยคือเราก้าวข้ามตัวเองในการที่เราจะรู้สึกว่าที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกแบ ไม่มีใครฟังเราเราไม่ไพูดอะไรเราจะหยิบยกประเด็นตรงไหนขึ้นมาก่อนหนึ่งสองสามเราก็รู้ว่าเวลาคนที่เขาฟังเราเนี่ยเขาหันหน้าไปมาและเราจะมีสมาธิในการมองไในการที่จะพูดต่ออยู่หรือเปล่าแล้วก็เราจะมีมุกอะไรที่ทําให้คนที่เขาฟังเราเนี่ยสนุกไปกับเราด้วยอันนี้เราก็เราก,เราก็มีคำสวดมีการค้าทายอย่างนึ่น,นะคะว่าบางครั้งเราเราเวลาที่เราที่เราไม่มีทัาษะเนี่ยเราก็จะจับประเด็นไม่ได้แต่เมื่อไหร การที่เราเียนการได้เรียนเพื่อที่จะได้นำเสนอะมาใช้จริงๆกับการที่เราได้เป็นวิทยากรวิทยากรของเราเนี่ยจะเป็นในรูปแบบไหนก็ตามเราเห็นเราเห็นเลยคะ่ะว่าอย่างเช่นอ่ะเหมองเมฆี้พิการชอบนะเพราะว่าเขาจะพูดถึงเรื่องความสวยความงามก็จะมีทเทคนิคของเขาอุปกรณ์ในการแต่งหน้าของเขาอย่างเงี้ยเราก็เป็นวิทยากรได้ในเรื่องเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องนั้นชื่ออะไรค่ะก็ ก็กลายเป็นว่าพอ,พอเราหยิบประเดน็นต่างๆขึ้นมาแล้วเนี่ยความทักยภาพาสตรงนี้มันช่วยให้เราสามารถที่จะออกแบบได้ว่าการที่เราจะไปพูดถึงเรื่องอะไรยยยอย่างอย่างคิดยกขวอย่าเรื่องความสวยความงามอันนี้มันมันเป็น,ม,น,ปนมันเป็นอะไรที่แบบทุกคนนะ่ะที่เป็นผู้หญิงหรือคนที่มีความชอบความสวยงามเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ใช่ไหมคะเพราะนั้นการที่เราจะจะพูดแบบมีเทคนิคเนะี่ยอันนี้ นอกจากคําพูดเนื่องจากทักษะตัวนี้แล้วเนี่ยอันที่สองได้กับตัวเราเองเราเรารู้แล้วว่าขั้นตอนการพูดคืออะไรเราจะรู้ก่อนหน้าตอนหน้า,นนาแลวหลังสองเราวันนี้เราเราเรืองพูดแล้วเนี่ยเราก็จะมีเทคนิคเนี่ยไปไปถ่ายทอดให้กับคนอื่นได้ด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันก็ไม่ได้เป็นแค่เราได้รับอย่างเดียวแต่เรายังไปให้คนอื่นได้เพราะฉะนั้น กลายเป็นว่าทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเราเรียนรู้ว่าวันนี้เราจะทําอะไรก็ตามไม่ได้เพื่อตัวเองแต่เราจะทําเพื่อคนอื่นเราก็จะมีความภาคภูมิใจที่จะได้เรียนรู้ค่ะ้องเป,เป็นนักกีฬาว่ายน้ําแต่ว่ายน้ํานี่มาเป็นตอนประมาณสักป .5 ป .4 ป .5 แล้วนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วตั้งแต่เล็กมาเนี่ยที่เริ่มทราบว่าเขาเป็นออทิสติกตอนประมาณสองขวบส0เดือนคือตอนนั้นก็ คือน้องเหมือนเด็กปกติทุกทุกอย่างนะคะแต่ว่า,อาพอหมอวิเคราะห์หมอระบุว่าเป็นแบบนี้ก็รู้สึกก็เสียใจค่ะแต่ว่าคิดว่าลูกเป็นคนต้องฝึกได้คุณพ่อก็เป็นกำลังใจให้ที่ดีค่ะแล้วก็ฝึกการใช้วิธีการคือหาหมอพบแพทย์ทุกรัดค่ะแล้วก็ใช้วิธีการฝึกจากทั้งโรงพยบาบาล โรงพยาบาลอันไหนที่คือส่วนมากโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยจะได้คิวช้าแต่ว่าก็พยายามเพื่อที่ลูกจะได้สี่ก็คือไปหลายโรงพยาบาลหน่อยค่ะแล้วก็ทั้งการฝึกพูดฝึกกิจกรรมบ,บําบัดเล็กๆนี้เด็กก็ยังเข้าสังคมไม่ค่อยได้นะคะพอในช่วงหนึ่งที่เราฝึกในระดับหนึ่งเราก็ค่อยๆให้น้องแทรกเข้าไปในสังคมเหมือนกับว่าไม่ว่าไปไหนเอาลูกไปหมดค่ะไม่ว่าขนาดบางครั้งพ่อและราชการนะคะก็จะไปสัมมานา ต่างจังหวัดก็ทุททกคนจะไปหมดพ่อจะไม่อายเลยว่าลูกเป็นเด็กพิเศษเราก็เขาจะอบอุ่นค่ะพื้นฐานของครอบครัวที่สําคัญคือความอบอุ่นจะทําให้เด็กพัฒนาค่ะแล้วก็ความใกล้ชิดแล้วก็บางครั้งนี่การที่จะพาเด็กออทิสติกเข้าสังคมเลยก็เป็นเรื่องที่ยากเราจะต้องค่อยๆแทรกเข้าไปค่ะเหมือนกับว่าฝึกในระดับที่เขาต้องอยู่กับเด็กพิเศษก่อนแล้วก็พอเขา ในระดับหนึ่งก็ค่อยๆเข้าไปในกลุ่มคนปกติะค่ะแล้วก็อาจจะคือเมื่อก่อนแม่จะเป็นคนไม่ค่อยพูดเป็นคนไม่ค่อยพูดแต่ว่าพอรู้ว่าลูกเป็นแบบนี้เราก็ต้องเหมือนกับต้องพูดเก่งขึ้นแล้วก็เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนรู้สึกรู้สึกแบบทักทายคนเยอะขึ้นนะคะแล้วก็ทําให้เราต้องบอกเขาด้วยว่าลูกเราเป็นอะไรแล้วก็คนรอบข้างก็จะยินดีแล้วก็ส่วนมากก็ ไม่ถือสาเล็กๆน้อยๆก็ก็บอกว่าถ้าอะไรที่สอนลูกได้ก็ช่วยสอนให้ด้วยนะคะเพราะว่าน้องเป็นแบบนี้คือก็บอกเขาตรงๆค่ะว่าเป็นออทิสติกนะคะแล้วทุกคนก็รอบข้างส่วนมาเกเจอสังคมที่ค่อนข้างดีก็ยินดีค่ะที่ะจะช่วยช่วยเหลือน้องอย่างเช่นตอนนี้น้องเป็นนักกีฬาว่ายน้ําน้องก็จะแรกเลยเนี่ยคือถ้าเอาออทิสติกไปอยู่ในชมรมว่ายน้ําเลยเนี่ยก็คงเป็นเรื่องยาก เราต้องฝึกให้รู้กฎกฎติกาก่อนแรกเริ่มพอไหวเป็นเด็กออทิสติกพื้นฐานกว่าจะเป็นเนี่ยก็ไม่ใช่นไม่ใช่ง่ายๆนะคะคือแรกเลยเพียงแค่คิดว่าขอให้เขา,เ,าเวลาตกน้ําจมน,น้ําอะไรเราเขาเอาตัวรอดได้สิ่งแรกที่คิดแค่นี้พอค่ะแล้วก็พอต่อมาก็เหมือนกับว่าในในช่วงนึงเขาก็จะเริ่มเอะเด็กแบบนี้จะไม่ค่อยมีที่จะว่ายน้ําเป็นก็ลองแข่งข่ง แล้วก็เริ่มแข่งขันก็ประสบความสำเร็จในครั้งแรกก็มีได้เหรียญมาเขาก็เป็นกำลังใจที่จะเพิ่มให้ลูกได้เยอะขึ้นเพิ่มความถี่ในการซ้อมเพราะเด็กออทิสติกต้องทําซ้ําๆแล้วก็จะทําให้เด็กเนี่ยความเคยชินเป็นกิจวัตรของเขาในการทําซ้ํานี่จะเป็นประโยชน์คือการว่ายน้ําถ้าซ้อมทุกวันก็เป็นประโยชน์กับตัวเองมากค่ะแล้วก็ในขณะนี้น้องอยู่ในชมรม ในสโมสรกีฬาทาง,ทาง,ทางน้ำธรรมศาสตร์หลังสิทธิ์น้องก็จะเป็นออทิสติกคนเดียวในกลุ่มแต่กว่าที่จะมาตรงนี้ได้เราก็ต้องฝึกมาพอสมควรค่ะเพราะว่าอยู่จะไปอยู่ในชมรมเลยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ,ะก็ทุกคนก็ทราบว่าน้องจะเป็นแบบนี้แต่ทุกคนก็เขาก็จะพัฒนาเรื่อยๆว่าในระดับไหนระดับไหนเหมือนใกล้เคียงคนงปกติมากที่สุดค่ะ,ค,ะความถีดในการซ้อมก็สําคัญจะทําให้เราเนี่ยค่ะ ช่วงนี้น้องก็จะอยู่ในช่วงเก็บตัวของอาเซียนพา,าเกนค่ะก็จะแข่งที่ประเทศมาเลเซียประมาณเดือนกันยายนค่ะใช้สื่อน้องจะชอบดูการแข่งว่ายน้ำของทั้งในและต่างประเทศค่ะน้องก็จะอชอบดูแล้วบางครั้งเด็กออทิสติกเนี่ย การอธิบายในการสอนว่ายน้ำเนี่ยมันความเข้าใจก็ยากอย่างการแข่งต่างประเทศเขาก,ก็จะชอบดูเหมือนกันสื่อก็ช่วยได้ให้เขาเห็นการว่ายน้ำการแข่งขันแล้วก็ไม่ว่าเขาจะไปแข่งที่ไหนเขาก็จะไม่ตื่นเต้นค่ะ